สวัสดีค่ะ สวัสดี ดมยา <laughs> ตั๊กกี้แฟนเพจมื้อนี้กะกลับด้านกางเกงนะคะ เป็นกางเกงผ้าฝ้าย หลังจากใส่ตัวเย็บตัวเร็วๆค่ะ กลับด้านเพื่อที่จะไปโค้งเป้า สวัสดีทักทายพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าแฟนเพจ ลุยเหมือนเดิม พามาชมกางเกงลายช้างเย็บจบแล้วเจาะกระเป๋าเสร็จแล้วค่ะ กลับด้านเพื่อที่จะไปเข้าเป้า เย็บพับเย็บเนาะ งามค่ะ นี่ สีนี่ ลายช้าง กางเกงลายช้าง ลายไทย งานผ้าฝ้ายค่ะ ประมาณนี้ ลายช้าง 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 ลายเสือ ลายช้าง ลายเสือ กลับด้านกางเกง มีหลายสีค่ะ นี่ ลายช้าง ลายไทย ประมาณนี้ พาทุกคนมารับชม ของดีๆก็อยากให้เห็นนะคะ สำหรับผู้ใดบ่เคยเห็นก็พาชมเนาะ ผู้ใดเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ การเย็บ วิธีการเย็บประมาณนี้ ไม่เป็นไร สิไปก็สวยงาม ก็สิไปเข้ายางเข้าตัวคือเก่าล่ะจ้า วนเวียนวนเวียนอยู่กับงานจ้ะ โอเค มารับชมกลับด้านกางเกงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า